สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสองเยาวชนหญิงน้ำตาคลอถูกไล่ออกจากบ้านเหตุร่วมม็อบ บรรยากาศการชุมนุมซ้อมต้านรัฐประหารที่ห้าแยกลาดพร้าวซึ่งเป็นไปอย่างคึกคักอย่างไรก็ตามในกิจกรรมดังกล่าวยังมีประเด็นที่ได้รับความสนใจอย่างมากคือเยาวชนหญิงสองรายซึ่งถือกล่องขอรับความช่วยเหลือพร้อมแผ่นป้ายทำจากกระดาษนกฟูกเขียนด้วยปากกาเมจิกว่าหนูโดนไล่ออกจากบ้านเพราะมาม็อบตอนนี้หนูไม่มีเงินแล้วช่วยหนูด้วยผู้สื่อข่าวสอบถามได้ข้อมูลว่าเยาวชนหญิงทั้งสองรายต้องดรอปเรียนมหาวิทยาลัยเนื่องจากโดนครอบครัวไล่ออกมาใช้ชีวิตด้วยตนเองรายหนึ่งอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเพิ่งโดนไล่ออกมาได้สองวันพ่อแม่เคยร่วมชุมนุมกปปส.และเคยพาตนไปด้วยโดยขณะนั้นยังเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองต่อมาเมื่อได้รับข้อมูลอีกด้านหนึ่งได้นำข้อมูลทั้งสองทางมาคิดวิเคราะห์และตัดสินใจมาร่วมม็อบที่ผ่านมาเคยพูดคุยกับทางบ้านแต่ไม่ได้คุยอีกเพราะเหตุผลที่ทางบ้านให้มาเป็นความเชื่อไม่ใช่เหตุผลจากข้อมูลจากนี้ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไรต่อไปส่วนเยาวชนอีกรายถูกครอบครัวตัดขาดตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาคมไม่มีที่พึ่งเพราะญาติญาติก็เห็นพ้องต้องกันกับพ่อแม่ขณะนี้อยู่ที่พักชั่วคราวซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมจัดหาเพื่อช่วยเหลือเยาวชนทั้งสองฝากถึงครอบครัวอื่นๆว่าขอให้สถาบันครอบครัวเป็นสถาบันที่ปลอดภัยพร้อมสนับสนุนลูกๆแม้ว่าพวกเขาคิดต่างขอให้พ่อแม่เคารพในสิ่งที่ลูกๆคิดระหว่างที่เยาวชนเล่าเรื่องทั้งสองเสียงสั่นเครือและน้ำตาคลอเบ้าโดยมีประชาชนร่วมหยอดกล่องบริจาคช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ